สาวคนดังเผยเหตุ ลดสัมพันธ์สามีอย่าเรียกว่าเลิก เพราะยังไม่ได้หย่า ก่อนหน้านี้มิ้วกี้' ไปรยา ยูทูบเบอร์ชื่อดังออกมาเปิดเผย ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าเจ้าตัวลดความสัมพันธ์กับสามีอย่างแดนนี่ ซึ่งมีปัญหากันตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคมปีที่แล้ว เนื่องจากปัญหาเล็กๆน้อยๆที่สะสมมานานหลายปี ล่าสุดทางด้านมิ้วกี้ได้ให้สัมภาษณ์ถึงสาเหตุที่สะสมจนต้องลดสถานะสามีภรรยา ซึ่งนักข่าวได้ถาม เลิกกันจริงหรือแค่คอนเทนต์ เจ้าตัวบอกไม่มีคอนเทนต์อยู่แล้ว ก็ขอหยุดความสัมพันธ์สามีภรรยาไว้ก่อน คือยังไม่ได้จดทะเบียนหย่า แต่ว่าแยกกันอยู่ ซึ่งถามต่อว่าสาเหตุคืออะไร เจ้าตัวบอกไม่ใช่เรื่องชู้สาว เราคบกันมา แปดเก้า ปีไม่เคยนอกใจกันและกัน เป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เป็นเรื่องที่หลายอย่างไม่เหมือนเดิม ซึ่งเรารู้สึกว่าปีนี้ก็อายุ สามสิบสี่ แล้ว และเรารู้สึกว่าเราทำงานหนัก เราแค่อยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเรา ให้มีความสุขที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการพูดคุยกันมาประมาณ สาม ปี เกี่ยวกับเรื่องเธอเปลี่ยนไปนะ เป็นรายละเอียดเล็กน้อย ซึ่งเรื่องเล็กๆมันก็สะสมเป็นเรื่องใหญ่ แต่เราไม่ขอพูดดีกว่า นั่นเอง